จุดเริ่มต้นของเวมบลีย์เมืองไทย หลวงศุภชลาศัยนะฮะนี่ผมเป็นคนซึ่งไม่ชอบไปราชมังคลา ราชมังคลาใหญ่ไปมันไม่ cozy สนามศุภมันไม่มีที่ไหนซึ่งมีความสุขตอนเดินเข้าไปดูฟุตบอลในสนามศุภแล้วไอ้ความทรงจำที่มีสำหรับคนซึ่งเคยดูคอนเสิร์ตไมเคิลแจ็กสันอย่างผมมันก็เป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ในสมัยวัยหนุ่มนะฮะวันนี้เราพูดถึงจุดเริ่มต้นของสนามศุภชลาศัยนิดหนึ่งนะครับนี่คือรายงานการเขียนของ The People นะฮะ The People เขียนว่าอย่างนี้ นาวาเอกหลวงศุภชลาศัยจุดเริ่มต้นของเวมบลีย์เมืองไทยสนามกีฬาระดับมาตรฐานแห่งแรกของประเทศไทยภายใต้ชื่ออย่างเป็นทางการกรีฑาสถานแห่งชาติศุภชลาศัยล่วงถึงวันนี้มีอายุได้เกือบ 90 ปียังคงทำงานเคียงคู่ขนานไปกับหลากหลายเรื่องราวมหกรรมกีฬาแห่งชาติมากมายนับตั้งแต่สนามประเดิมกีฬาแหลมทองต่อมาคือซีเกมส์ครั้งแรกพ.ศ. 2502 หรือเมื่อครั้งประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมส์ถึง 3 ครั้งเมื่อปี 2509 2513 แล้วก็ 2521 สนามกีฬาแห่งนี้ได้สร้างตำนานนักกีฬาระดับชาติให้เป็นที่น่าจดจำมากมายไม่ว่าจะเป็นสถานการจัดการแข่งขันฟุตบอลคัดเลือกที่ส่งให้ทีมชาติไทยได้เข้าร่วมโอลิมปิกถึง 2 ครั้งโดยครั้งแรกที่ประเทศออสเตรเลียในปีพ.ศ. 2499 นำโดยยอดศูนย์หน้านะฮะตอนนั้นมีชื่อว่าวิวัฒน์มิลินทจินดาและอีกครั้งเมื่อปีพ.ศ. 2511 นำทัพโดยเจ้าของฉายาสิงห์สนามศุภนั่นก็คือนิวัฒน์ศรีสวัสดิ์แม้เข้าถึงยุคสมัยของปิยพงษ์ผิวอ่อนที่มักสร้างปรากฏการณ์สนามศุภแตกเนี่ยนะอย่างที่สนามศุภแตกในวันนี้เนี่ยรวมถึงกรีฑาประเภทลู่เช่นเมื่อครั้งเอเชียนเกมส์พ.ศ. 2521 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ2ยอดลมกรดของไทยทั้งสุชาติแจสุรภาพ100 เมตรชายและอุศนีเล่าปิ่นการ200 เมตรหญิงสามารถคว้าเหรียญทองณสนามแห่งนี้ท่ามกลางผู้ชมที่ล้นหลามจนถึงกับเคยมีการขนานนามว่าสนามศุภชลาศัยแห่งนี้ว่าเป็นเวมบลีย์เมืองไทยนี่สนามศุภชลาศัยนี่ถูกเลือกให้ใช้เป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตของราชันเพลงป๊อปนะฮะไมเคิลแจ็กสันด้วยนะครับ 24 สิงหาคม 2536 อันนี้ผมจำได้เคยไปดูแล้วก็ไปยืนอยู่นะไม่น่าเชื่อนะฮะเป็นความสุขอีกช่วงหนึ่งของชีวิตคราวนี้ประวัติความเป็นมาของดำริของรัฐบาลคณะราษฎรหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง 1 ปีเมื่อปีพ.ศ. 2476 ตั้งกรมพละศึกษาสังกัดกระทรวงธรรมการสนับสนุนให้ราษฎรไทยมีจริยศึกษาพุทธศึกษาและพละศึกษาเพียง1ปีถัดจากนั้นนาวาโทหลวงศุภชลาศัยได้ย้ายออกจากกองทัพเรือเข้ารับตำแหน่งอธิบดีกรมพละศึกษาคนแรกต่อมาเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2478 เนี่ยกรมพละศึกษาได้ทำสัญญาเช่าที่ดินกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำนวนพื้นที่ทั้งหมด 77 ไร่เพื่อจัดสร้างสนามกีฬาระดับมาตรฐานสากลแห่งแรกขึ้นโดยให้ใช้ชื่อว่ากรีฑาสถานแห่งชาติโดยมีพระราชพิธีก่อฤกษ์เมื่อ 10 กุมภาพันธ์ 2480 ในสมัยรัฐบาลของพระยาพหลพลพยุหเสนานะฮะสนามกีฬานี้เปิดเริ่มใช้งานบางส่วนเสร็จแล้วในปีถัดไปปี 2481 แล้วเสร็จสมบูรณ์แต่ว่ามาเสร็จสมบูรณ์จริงๆในสมัยของจอมพลป.นะฮะก็เปิดใช้แล้วตั้งแต่ปี 81อะไรแต่ว่ามาเสร็จสมบูรณ์ในสมัยปี 2484 นะครับ ตอนนี้ 4 พฤษภาคม ปี 2484 ตอนนั้นเนี่ยกรมพละศึกษาเปลี่ยนชื่อสนามเป็นสนามศุภชลาศัยกรีฑาสถานแห่งชาติ เพื่อเป็นเกียรติแด่หลวงศุภชลาศัยคราวนี้ประเด็นเนี้ยอดีตอธิบดีกรมพละศึกษาท่านหนึ่งเขียนคำไว้อาลัยในหนังสืองานศพว่าอย่างนี้ ท่านได้วางมาตรฐานการกีฬา การลูกเสือ การอนุกาชาดและพละศึกษา ซึ่งได้เจริญมาจนถึงทุกวันนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้สร้างกรีฑาสถานแห่งชาติขึ้นสำเร็จสมใจ ซึ่งในขณะนั้นไม่มีผู้คาดคิดถึงความสามารถและนึกว่าจะสำเร็จได้เลย โดยความชื่นชมยินดีนั่นเอง ประชามติจึงยินยอมพร้อมใจเรียกชื่อสนามสำหรับเล่นกรีฑาและฟุตบอลแห่งนี้ ซึ่งเป็นสนามเอกในกรีฑาสถานแห่งชาติว่าเป็นสนามศุภชลาศัยแม้ว่าไม่มีการสถาปนาเป็นพิธีการแต่อย่างใด กระนั้นทางราชการก็ได้ถือชื่อนี้เป็นมงคลนามสืบมาโดยตลอดนะฮะรูปแบบสถาปัตยกรรมของสนามศุภชลาศัยจัดว่าเป็นอาคารงดงามสไตล์อาร์ตเดโกคุณรู้ไหมว่าสนามกีฬาอื่นๆเนี่ยที่สร้างขึ้นมาในไทยซึ่งใหญ่กว่า มันไม่อบอุ่นและมันไม่สวยเท่าสนามศุภคือมันอาจจะยิ่งใหญ่กว่าจุคนได้มากกว่า แล้วก็จัดอีเวนต์ใหญ่โตกว่าได้ใช่ แต่ว่ามันไม่ขลังเหมือนสนามศุภอะคือผมใช้คำนี้บ่อยนะฮะ แต่ผมซีเรียส ผมจะตายไปกับสนามศุภมันเป็นสนามเดียวของผม ที่อยากจะไปนั่งดูฟุตบอลในประเทศเนี่ยมันเหมือนกับที่ผมบอกวินส์แมคแมน Product ซึ่งเป็นมวยปล้ำถ้าไม่ใช่ของวินส์ผมไม่ต้องการจะดู สิ่งอื่นซึ่งมาหลังจากนั้นมันทดแทนไม่ได้ สถาปัตยกรรมของสนามศุภมันเป็น art form ที่มีคุณค่าทางจิตใจ รูปแบบสถาปัตยกรรมของสนามศุภชลาศัยจัดว่าเป็นอาคารงดงามสไตล์อาร์ตเดโกที่เน้นการออกแบบเล่นกับเส้นสายแนวตั้ง streamline ที่ชัดเจน ด้านหน้าอาคารตรงมุขทางเข้าอาคารกลางทั้งยอดมุมซ้ายและขวา ออกแบบเป็นประติมากรรมปูนปั้นนูนสูงขนาดใหญ่ เป็นพระสัญลักษณ์ประจำกรมพละศึกษา แล้วก็พระภพบดีทรงช้างไอราพตนะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำกรมพละศึกษา ได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังในสมัยนั้น สถาปนิกซึ่งออกแบบสนามศุภคือจิตรเสนอภัยวงศ์นะฮะชื่อเดิมคือหมิวอภัยวงศ์แต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็นจิตรเสนนามสกุลอภัยวงศ์คราวนี้นาวาเอกหลวงศุภชลาศัยชื่อเดิมเขาชื่อบุงเป็นบุตรของนายเบี้ยวและนางพ่วงเกิด 22 มกราคม 2438 แต่ว่าที่เขาตั้งชื่อลูกชายที่รักของเขาว่ากระบุงเนี่ยต่อมาชื่อนี้ยาวเกินไปก็เลยเหลือแค่บุง เพราะว่าตอนแรกมารดาเขาบอกว่าเขาเอากระบุงมาครอบไว้เป็นเคล็ดเพราะว่าเลี้ยงลูกไม่รอดมาหลายคนแล้วนามสกุลจากบรรดาศักดิ์ศุภชลาศัยนะครับเสด็จในกรมหลวงสิงหวิกรมเกรียงไกรเคยรับสั่งว่าหลวงศุภชลาศัยชื่อบุงฉันคิดนามสกุลศุภชลาศัยนี้ให้เขาเองตามที่เขาขอมาแรงบันดาลใจที่ทำให้อยากเป็นนักเรียนในเรือก็เพราะสมัยเด็กเคยหนีโรงเรียนไปดูเรือพิฆาตตอร์ปิโดซึ่งราชการเพิ่งสั่งต่อจากประเทศญี่ปุ่นเมื่อได้เห็นแล้วก็เลยชอบและมีความตื่นเต้นมากดังนั้นเมื่อเรียนจบมัธยมจึงได้ไปสมัครเป็นนักเรียนในเรือเมื่อปี 2455 นะฮะนี่พูดถึงหลวงศุภชลาศัยนะครับว่าทำไมเป็นทหารเรือนะครับก็ในปี 2455 ไปเรียนในเรือจนจบการศึกษาเมื่อปี 2461 ก็เป็นยศเรือตรีในปีถัดไปในปี 62 แล้วก็ได้เป็นนายธงเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เสนาธิการทหารเรือ แล้วก็มีความก้าวหน้าทางหน้าที่การงานจนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงศุภชลาศัยได้เป็นหลวงในวันที่ 1 เมษายน 2472 ในปี 2475 ขณะที่มียศเป็นนาวาตรีตำแหน่งนายทหารฝ่ายเหนือเสนาธิการกองทัพเรือหรือกองเรือยุทธการเนี่ยนายบุงหรือหลวงศุภชลาศัยเนี่ยได้เข้าร่วมก่อการในนามคณะราษฎรเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยหลวงศุภเคยกล่าวถึงการปฏิบัติการในครั้งนั้นไว้ว่าขณะนั้นในราชนาวีรวบรวมสมัครพรรคพวกนายทหารเรือที่พร้อมจะกระโจนชีวิตลงมายอมคอขาดได้ทั้งหมด 28 คนด้วยกันภารกิจหลักของหลวงศุภชลาศัยหรือบุงในฐานะผู้อาวุโสสูงสุดของคณะราษฎรสายทหารเรือคือได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำเรือรบหลวงสุโขทัยจากพระนครนำศาสตร์ของคณะราษฎรไปขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ที่พระที่นั่งไกลกังวลหัวหินเช้า 24 มิถุนายน 2475 ภารกิจของหลวงศุภชลาศัยหรือบุงในเวลานั้นก็คือว่าเช้าวันที่ 25 มิถุนายน 2475 เนี่ยมีหน้าที่ทูลอัญเชิญพระองค์รัชกาลที่ 7 ให้เสด็จกลับพระนครเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยในพระธรรมนูญการปกครองแผ่นดินนี่คือภารกิจของหลวงศุภชลาศัยซึ่งสำคัญนะครับสำหรับคณะราษฎรหลวงศุภชลาศัยนับเป็นคณะราษฎรคนแรกหลังปฏิวัติที่ได้เข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่ 7 ภายหลังเข้าเจรจาต่อรองในพระที่นั่งเปี่ยมสุขที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เลือกที่จะเสด็จพระราชดำเนินกลับพระนครทางบกโดยรถไฟนะครับในเย็นวันเดียวกันนั้นเองคราวนี้ในปีถัดมา 20 มิถุนายน 2476 หลวงศุภชลาศัยเข้าร่วมกับพระยาพหลพลและหลวงพิบูลสงครามกระทำการรัฐประหารต่อรัฐบาลพระยามโนปกรณ์นิติธาดาหรือก้อนหุตะสิงห์นะฮะเพื่อเปิดรัฐสภาให้ระบอบประชาธิปไตยกลับเดินหน้าได้อีกครั้งหลังจากนั้นสถานะของหลวงศุภชลาศัยในกองทัพเรือก็ขึ้นถึงจุดที่สูงสุดในระดับของรองผู้บัญชาการทหารเรือในเดือนสิงหาคมปีนั้นเองเสร็จแล้วในเดือนตุลาคมปี 2476 มีกบฏบวรเดชด้วยซึ่งกบฏบวรเดชเนี่ยส่งผลกระทบต่อเนื่องมาจนบังเกิดความขัดแย้งภายในกองทัพเรือปลายปีเดียวกันนั้นในปี 76 แล้วก็ยังมีผลให้ในปีถัดไปในปี 77 เนี่ยหลวงศุภชลาศัยเนี่ยย้ายไปเป็นอธิบดีกรมพลศึกษาเมื่อ 1 เมษายน 2477 แต่ว่ามันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะหลังจากที่ท่านได้ย้ายไปเป็นอธิบดีกรมพลศึกษาท่านได้อยู่ในกรมพลศึกษาในฐานะอธิบดีเป็นตำแหน่งซึ่งอยู่ยาวมากนะฮะอยู่ที่กรมพลศึกษาจัดการทุกเรื่องซึ่งเป็นสิ่งที่เราพูดถึงในวันนี้เนี่ย8 ปีจนถึง 4 พฤษภาคม 2485 เป็นระยะเวลาในการจัดตั้งสร้างสนามกีฬาแห่งชาติจัดการสร้างจนแล้วเสร็จเพราะฉะนั้นที่พูดถึงในวันนี้มันมีความหมายมากนะทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยที่สนามศุภแตกในวันนี้ที่มีสนามศุภใช้เนี่ยการก่อสร้างสนามศุภถ้าคุณย้อนกลับไปในช่วงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่พูดถึงเรื่องว่าเฮ้ยถ้าไม่มี 2475 เนี่ยจะไม่มีหรือจะมีมันมีทั้ง 2476 มันมีทั้งหลังจากนั้นที่ย้ายมาแล้วมาเป็นอธิบดีกรมพละศึกษา แล้วมันมีช่วง 4-8 ปีนั้นที่สร้างหลายสิ่งหลายอย่างรวมทั้งสนามศุภถ้าเกิด chronologically หรือลำดับการแห่งเวลาทั้งหมดนี้มันไม่เกิดขึ้นตาม step นั้นเผลอๆวันนี้ไม่มีสนามศุภฮะเผลอๆวันนี้ทีมที่หมอนทองวิทยาเล่นที่สนามอื่นอาจจะเป็นสนามที่อยู่ตรงนั้นก็ได้แต่ชื่ออื่น Butterfly Effect ในประวัติศาสตร์ที่จากการเมืองมาถึงการกีฬาในเขาเรียกว่า through line หรือเส้นเชื่อมนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ อีเวนต์ในวันนี้ที่เป็นสนามศุภเนี่ยมันเชื่อมไปได้ถึงอดีตแม้กระทั่ง 2475 เหลือเชื่อวะ แต่จริงก็เป็นว่าในฐานะอธิบดีกรมพละศึกษาเนี่ยท่านสั่งการสร้างจนเสร็จนะครับในช่วงซึ่งเป็นอธิบดีถึง 8 ปีนะฮะทั้งนี้ระหว่างดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมพละศึกษาหลวงศุภชลาศัยยังได้เป็นรัฐมนตรีลอยด้วยนะฮะก็คือเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตราธิการระหว่าง 21 ธันวาคม 2480 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2481 แล้วก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ 10 มีนาคม 85 ถึง 5 พฤษภาคม 85 หลังจากลงจากตำแหน่งอธิบดีกรมพละศึกษาซึ่งขณะนั้นประเทศไทยอยู่ในช่วงต้นที่ประเทศกำลังเข้าร่วมวงไพบูลย์สงครามมหาเอเชียบูรพาหลวงศุภชลาศัยได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในรัฐบาลจอมพลปนะฮะระหว่างปี 85 ถึงปี 87 ต่อเนื่องด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยปี 87 ถึงปี 88 ในรัฐบาลควงอภัยวงศ์สุดยอดนะเนี่ยแล้วก็มีผลงานในช่วงที่เป็นอธิบดีด้วยก่อนหน้านั้นซึ่งยังไม่ได้ไปเป็นรัฐมนตรีก็เป็นเขาเรียกว่า perennial superstar politician and major power player ระหว่างที่ท่านนั่งตำแหน่งรัฐมนตรี 3 กระทรวงนี้ประเทศไทยอยู่ในภาวะสงครามยาวนานกว่า 4 ปี ช่วงนี้เองท่านได้อุทิศตนเข้าร่วมขบวนการเสรีไทยด้วยหลวงศุภชลาศัยนี่ทำมาแล้วทุกอย่างยอดคนว่ะภายหลังสงครามยุติลงหลวงศุภชลาศัยยังดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสำคัญอีกและนั่นก็คือกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงพาณิชย์ในรัฐบาลทวีบุญยเกตและรัฐบาลควงอภัยวงศ์จนรัฐประหาร 8 พฤศจิกายน 2490 ก็ยังได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในรัฐบาลควงอภัยวงศ์อีกก่อนยุติบทบาททางการเมืองไปพร้อมกับการขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวาระของจอมพลป.พิบูลสงครามโอเค เสร็จแล้ว 9 ปีต่อมาหลังจากทั้งหมดนั้นนะหลังจากจอมพลป.ขึ้นมาเป็นนายกในช่วงปี 91 เนี่ยหลวงศุภชลาศัยไปลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนครสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ช่วงสั้นๆเมื่อปี 2500 ก่อนจะสิ้นสุดสภาสสหลังมีการรัฐประหารตนเองของจอมพลสฤษดิ์ จอมพลสฤษดิ์ขึ้นมาในวันที่ 20 ตุลาคม 2501 หลังจากนั้นเนี่ยหลวงศุภชลาศัยก็วางมือใช้ชีวิตอย่างสันโดษสศิวรักษ์กล่าวถึงชีวิตของหลวงศุภชลาศัยในช่วงบั้นปลายว่าในบรรดาผู้ก่อการแกแปลกกว่าเพื่อนแกอมน้ำมนต์พ่นน้ำหมากเป็นหมอยาโบราณคือได้มาจากพ่อตาเพราะแกเป็นลูกเขยของกรมหลวงชุมพรเป็นทหารเรือแท้ๆในบั้นปลายชีวิตหลวงศุภชลาศัยฝักใฝ่ในธรรมและปฏิบัติธรรมมากถึงแก่อนิจกรรมนะครับสิริอายุ 70 ปีโอ้โห 26 ตุลาคม 2508 ปัจจุบันเหลือศาลหลวงศุภชลาศัยให้สักการะในบริเวณสนามกีฬาแห่งชาติ แล้วก็อีกแห่งหนึ่งก็คือริมคลองแสนแสบท่าเรืออโศก หลวงศุภชลาศัยแต่งงานครั้งแรกกับคุณสวาทหัวนันนะฮะมีบุตรชายและบุตรสาวรวมทั้งหมด 6 คน เสร็จแล้วแต่งอีกครั้งกับท่านหญิงจารุพัตราอาภากร พระธิดาในพลเรือเอกกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งแต่งงานครั้งที่2มีบุตรชายหญิงอีก 5 คน โอ้โห story ไม่ธรรมดา ยอดคนว่ะ